สุขีมั่นเสมอมันคือเก่า คิดฮอดซุมหมู่เจ้าจั่งโง่โค้งต่าวมา สวัสดีพี่น้องบ้านเฮาทุกผู้ทุกคนครับ ที่ได้เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ ฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อช่องบ่าวปุ๊ พาปวง Channel ขอบคุณครับ